ผมจะมาเติมเงินให้กับเครื่องนี้นะครับ โดยที่ผมใช้เหรียญจากการทำกิจกรรมบน TikTok นะครับ เอามาแลกเป็นบัตรเติมเงิน หรือว่าการเติมเงินให้มือถือเครื่องนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะให้ดูเครื่องนี้ว่าผมมีเงินอยู่กี่บาทเนาะนะครับ นี่นะครับ ผมมีอยู่ 11 บาทนะครับ มีอยู่ 11 บาทนะเครื่องนี้นะ ทีนี้ผมจะมาเติมให้ว่า เอ้ย มันเติมได้หรือเปล่า ไอ้เครื่องนี้มันเติมให้ไม่ได้เนาะ ผมใช้รุ่นอะไรนะ ผมลืมแล้ว Infinix อันนี้ Infinix นะ ผมมีทั้งหมด 23 บาทใน TikTok นะ ในเหรียญมันนะ 23 แต่ว่ามันไม่สามารถเติมได้ แต่ว่าไอ้เครื่องนี้ผมลองแล้วนะครับ ลองแลกเป็นบัตรเติมเงินให้กับเครื่องนี้ได้นะครับ อ่ะ มาลองดูอีกรอบหนึ่งว่ามันจะได้ไหมนะครับ อ่ะ พอเราเข้ามานะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ นี่ มาตรงคำว่าถอนเงินนะครับ ว่า เอ้ย มันจะเติมเงินให้กับมือถือได้หรือเปล่า อันนี้มีอยู่ 49 บาทนะครับ ปกติเราก็จะถอนเป็นเงินสดเนาะ ทีนี้นะครับ เราก็จะเลื่อนขึ้นมาตรงนี้ อันนี้เป็นเบอร์ที่ผมเคยใส่ไว้แล้วนะครับ นี่เป็นเบอร์ที่ผมเคยใส่ไว้แล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง มาใหม่ เข้าไปที่ถอนเงินนะครับ ปุ๊บนะครับ ถอนเงินนะครับ ก็นี่เติมเงิน อันนี้เบอร์ที่ผมเคยใส่ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะเติมเงินเลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับว่า 60 บาท 10 บาท 20 บาท 40 บาทนะครับ ถ้ามันมีอยู่ 40 บาท มันก็จะเติมได้นะครับ ผมจะลองเติม 10 บาทดูนะครับ ว่ามันได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ เมื่อกี้ไอ้เครื่องนี้มันมีเงินอยู่ 11 บาทใช่ไหม มาลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ ลุ้นไปพร้อมกัน เห็นไหม ได้นะครับ นี่ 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 ได้ เห็นไหม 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 นี่ เข้ามาแล้ว มาเช็คดูนะ ดอกจัน 121 สี่เหลี่ยม เมื่อกี้มี 11 บาท เท่ากับว่าเข้ามาอีก 10 บาท เป็น 21 บาท เติมได้นะครับ แต่ไอ้เครื่องเนี้ยนะครับ ไอ้เครื่องเนี้ยไม่สามารถเติมเงินได้ให้กับเครื่องนี้นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะไอ้ตัวเนี้ย เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีแก้ก่อนนะครับ ตัวเนี้ย ถามว่าผมใช้รุ่นไหน อันนี้ผมใช้ซัมซุงนะครับ ซัมซุงเนาะ นี่เป็นซัมซุง A23 นะครับ เติมเงินได้นะครับ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ได้นะว่าเครื่องไหนทำได้ไม่ได้นะครับ คนไหนทำได้ คนไหนทำไม่ได้นะครับ เราจะลองหาวิธีแก้ดูนะครับ นี่